ก็มาอยู่กันต่อกับสนามข่าวท้องถิ่นครับ ช่วงนี้ไปดูราษฎรจาก สี่ หมู่บ้านนะครับที่ตำบลดินจี่อำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งตอนนี้ก็มีน้ำกินน้ำใช้อย่างไม่ขาดแคลน หลังจากที่ชลประทานได้ทำการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริทำให้มีแหล่งกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้งนะครับ ติดตามได้จากรายงานชิ้นนี้ครับ
ตำบลดินจี่อำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ในวันนี้เป็นพื้นที่ที่มีความชุ่มชื้นมีน้ำอุปโภคบริโภคแม้จะอยู่ในช่วงหน้าแล้ง เดิมราษฎรสี่หมู่บ้านที่นี่เดือดร้อนอย่างหนักจากปัญหาขาดแคลนน้ำ
ไรนาก็เอา อั่น ฝนธรรมชาติเรานี่แหละค่ะ ยามดำยามอันนั้นก็น้ำฝนน้ำอิหยังล่ะ มันบ่อึดอยู่เลาะนี่ ว่าแต่ฝนตกมาบ่อึดเลาะนาแม่นี่ จ้า ยามแล้งนี่มันยังแห้งแล้งอยู่
สภาพพื้นที่ของสี่หมู่บ้านในตำบลดินจีได้แก่บ้านดินจีบ้านโนนหนามแท่งบ้านสมอทบและบ้านท่านาเลาพื้นที่มีความลาดชันน้ำฝนจากธรรมชาติที่ตกเหนือเขาในฤดูน้ำหลากบางพื้นที่ประสบปัญหาน้ำท่วมแต่พอหน้าแล้งกลับไม่มีน้ำไว้ใช้เพราะไหลทิ้งไปเนื่องจากไม่มีแหล่งกักเก็บน้ำ
บ่จ้ะบ่มี บ่มีอ่างใช้แบบตามธรรมชาติจ้ะน้ำห้วยน้ำร่องขุดขุดบ่อจ้ะ ขุดบ่อใช้ตามแต่เก่าแต่กี้นะ แต่ก่อนน่ะบ่มีถ้าเอาน้ำมากินจั่งซี้ก็ต้อง เอามาจากบ้านจ้ะใส่ตุ่ม รอน้ำฝนจั่งซี้จ้ะน้ำกินก็ได้
ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินส่งเยี่ยมราษฎรที่นี่และทรงมีพระราชดำริให้กรมชลประทานพิจารณาหาแหล่งน้ำเพื่อใช้ในการเกษตรช่วยเหลือราษฎรที่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำให้มีแหล่งกักเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งได้อย่างเพียงพอตามที่ราษฎรร้องขอ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จึงมีการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำชื่อโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยสมอทบอันเนื่องมาจากพระราชดำริสามารถกักเก็บน้ำได้ประมาณ สองล้านลูกบาศก์เมตร
ครับทางกรมชลประทานก็เลย เข้ามาดำเนินการโดยพื้นที่ที่ก่อสร้างนี้จะเป็นเขตป่าสงวนแห่งชาติของภูพาน นะครับ ก็ดำเนินการก่อสร้างในปี สี่เจ็ด แล้วเสร็จในปี สี่เก้า นะครับ พื้นที่ เก็บน้ำนี่ก็จะประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ไร่นะครับ เก็บน้ำได้ถ้าที่ระดับเก็บกัก ก็อยู่ประมาณสองล้านหกหมื่นกว่าคิวนะครับ ถ้าระดับสูงสุดก็ประมาณสามล้าน แต่นี้ในการส่งน้ำก็เป็นระบบท่อ นะครับ ส่งไปในพื้นที่ ส่งน้ำประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปด ไร่นะครับ ใช้ระบบท่อเปิดด้วย วาล์วนะครับ
หลังจากที่อ่างเก็บน้ำห้วยสมอทบ ก่อสร้างและส่งน้ำผ่านระบบท่อไปยังแหล่งกักเก็บน้ำประปาหมู่บ้าน ให้ราษฎรใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคเป็นหลัก ชาวบ้านสี่หมู่บ้านจึงได้จัดตั้งกลุ่มเพื่อร่วมบริหารจัดการน้ำให้มีน้ำกินน้ำใช้อย่างเพียงพอ
น้ำอ่างเก็บน้ำตรงนี้นะครับเราใช้อยู่เจ็ดหมู่บ้านนะครับโซนนี้โซนโซนของอ่างเก็บน้ำห้วยสมทบมีเจ็ดหมู่บ้านมีหมู่หนึ่ง หมู่สองหมู่สามหมู่หกหมู่เก้าหมู่สิบเอ็ด และหมู่เจ็ดครับ
เราจัดการกันยังไง
เราต้องตั้งคณะกรรมการ ดูแลรักษาน้ำนะครับโดยใช้คณะกรรมการจาก ผู้นำชุมชนเพราะว่าเราไม่มีค่า ไม่มีค่าตอบแทนนะครับเราใช้จิตอาสาของผู้นำชุมชนดูแลช่วยกันนะครับ
โพดแล้วก็ฟักทองจ้า แล้วก็พวกผัก พืชยืนต้นกล้วย มะละกอยังก็มีหมดจ้าผัก พวก ผักหอมผักอย่างที่แต่ก่อนได้ซื้อกินเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ซื้อกินจ้ะ
อืม
ปลูกกินเองจ้ะ
เรามีน้ำใช้ ปลูกอยู่บอก
จ้า จ้ามีก็จาก เวลา ทำนาก็ได้จากบ่อของ
ชลประทานเขาปล่อยนะ
ชลประทานจ้ะปล่อยมา เก่าลงสระไว้
วันนี้ราษฎรในพื้นที่ที่เคยแห้งแล้ง มีแหล่งกักเก็บน้ำไว้ใช้เสริมการเพาะปลูกในฤดูฝนกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ไร่ และฤดูแล้งอีกกว่า สี่ร้อยหกสิบ ไร่ มีแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำให้บริโภค และมีรายได้จากการประมง มีแหล่งกักเก็บน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค และบรรเทาอุทกภัยบางส่วน ทั้งนี้เกิดจากน้ำพระทัยของพระองค์ที่ทรงห่วงใยประชาชนที่เดือดร้อนเรื่องน้ำให้มีความมั่นคงทางน้ำ มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความมั่นคงทางอาชีพอย่างยั่งยืน ชูชัยวงศ์พุทธถ่ายภาพ เนชนกชยคำ ทีมข่าว NBT สิบเอ็ด ทีวีอีสาน รายงานจากจังหวัดกาฬสินธุ์